ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สอไม้การช่างนะครับ วันนี้สกู๊ปพิเศษนะครับ วันนี้ลองมาถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยตัวเองนะครับ ลองทำดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ครับท่านผู้ชมครับก็ ถอดกรองเกียร์ออกมาแล้วครับ กรองเกียร์ก็จะอยู่ในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับตอนถอด เราก็คลายน็อตครับเวลาจะดึงออกเราก็ บิดนิดหนึ่งครับเพราะมันมี ล็อกตรงนี้นะครับ บิดนิดหนึ่งแล้วก็ดึงออก ดึงฝาแล้วก็จากนั้นก็ดึงกรองออกมานะครับ ตัวกรอง สภาพก็ ใช้งานไปประมาณ 30,000 โลนะครับ แต่ตามจริงก็ 40,000 โลแต่ว่า เปลี่ยนทุก 30,000 โลก็น่าจะโอเคนะครับแล้วแต่ช่างนะครับแล้วแต่คนใช้นะครับ สภาพน้ำมันเกียร์ก็ประมาณนี้ครับ สีก็ค่อนข้างดำพอสมควร นะครับ ครับก็จะเปลี่ยนโอลิงตรงนี้นะครับ อันนี้เบิก ของใหม่ครับของศูนย์ก็ ราคาก็ จะแพง กว่าของเทียบทั่วไปนะ ถามว่าของเทียบดีไหมครับ ต้องขึ้นอยู่กับ ว่าเราลักษณะ หนึ่งงบนะครับ งบเราเยอะไหม ถ้าเราไม่ซีเรียสของคุณภาพครับก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้หมดครับทุกยี่ห้อดีหมดครับไม่ดี 100% ครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้งานระยะยาวนะครับก็ กรองก็ ถ้าของแท้ได้ก็ จะดีมากนะครับ แล้วแกะกล่อง นะครับ ใส่โอลิงตรงนี้นะครับ ช่วงใส่นะครับก็ จะโรยน้ำมัน เกียร์ได้ก็ดีครับ นะครับหล่อลื่น นิดหนึ่งครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ร่องเดิม นะครับ แล้วก็ตรงตูดกรองนะครับที่เป็นน้ำมันก็จะลงนิดหนึ่งครับ แล้วก็แหย่เข้าไป นะครับ ท่านผู้ชมครับมันจะมีแท่งตรงนี้นะครับเป็นฝาปิด ที่จะเติมน้ำมันเกียร์นะครับ เราต้องหา ตัวจิ้มครับ จิ้มเข้าไปด้านข้างแล้วก็ดึงออก ดึงฝา จุกที่ปิด น้ำมันเกียร์นะครับ จะมีฝา จุกตรงนี้ครับ ดำๆจิ้มเข้าแล้วก็ดึงฝาปิดเพื่อจะเติมน้ำมันเกียร์เข้า นะ ครับน้ำมันเกียร์ก็ออกหมดแล้วเราก็จะขันโบลต์ปิดรู ตัวอ่างน้ำมันเกียร์นะครับเข้าไปนะครับให้เรียบร้อยนะครับ
นี่มันของแท้
มันจะมี ตัวหกเหลี่ยมนะครับตัว น็อตหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็
จะปากไหมล่ะ
มี ตัวเป็น โบลต์ปิดอีกทีนะครับ มันรุ่นใหม่มันสิถึงน้ำมันเครื่องมันสิเป็นสีดำ ปาก ไหล ดีว่า แต่ที่มันเป็นอันนั้นไงสายยาง ไปละ กฎของอากาศ มีอากาศข้างในต้องบีบมัน แต่ซองเบิ่งมันหยด มันหาดข้างล่างแง่ไม่ฉัน เสียต้นน้ำ ครับเติมให้น้ำมัน เยิ้มออกนะครับ รู ล้นออกนะครับ ไหลออก ทีนี้ก็พยายามเติมให้มันโบออกนะครับ ไหลออกสัก 2-3 รอบอย่างนี้นะครับ เพื่อชาล้างน้ำมันเก่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ถอดกรองด้านในนะครับ ตรงอ่างนะครับ มีกรองอีกชุดหนึ่ง นะครับตอนนั้นก็ค่าใช้จ่ายน่าจะแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนประเก็น นะครับ มีกาวมีประเก็นแล้วก็กรองด้านในนะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ไว้เปลี่ยนสักแสนกว่าหรือ200,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้โบออกนะครับโบน้ำมัน ให้น้ำมันเก่าชะล้างออกมาด้วยนะครับ